สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3ปีนี้ 2025 คือปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งหมายถึงการป่าวประกาศการครอบครองของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เรากำลังเรียนในวันนี้ก็คือครอบครองด้วยการทำงานโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณซึ่งเราจะศึกษาในกิจการบทที่11ข้อ21และบทที่14ข้อ1ก่อนหน้าที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำ ขอพ่อทำภารกิจ ต่อเราได้พระคำในขณะที่เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ เราขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระท่ามกลางเรา ไม่ว่าผู้ฟังมีความต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้น มีเป็นพระคุณที่สำเร็จแล้วเป็นพระพรที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จ เราขออนุญาตให้พระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระนำเอาเสรีภาพนำเอาชีวิตมาท่ามกลางเราจะไม่มีใครเลยที่ขาดพระพรแต่ทุกคนจะได้รับการสัมผัสแต่ต้องขอบคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเค พี่น้องที่รักครับในการที่เราจะทำตามพระมหาบัญชาได้สำเร็จในการที่เราจะ ครอบครองโอเคปกครอง ด้วย พระมหาบัญชาปกครองด้วย ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเคการที่เราจะครอบครองด้วย ครอบครอง แบบกษัตริย์โอเค โดยการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือพื้นฐาน3อย่างก็คือพระเจ้าเทียการุภาพสิ่งแรก พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อฟังพระมหาบัญชาอย่างที่2ก็คือการที่เราต้องเข้าใจพระทัยของพระบิดาว่าพระองค์นั้นทรงรักทรงอวยพรช่วยเราให้รอดเพื่อจะใช้เราช่วยคนอื่นให้รอดโอเคอาจจะมีปัญหาที่ภาพนิดหน่อยอันที่3ก็คือครอบครองด้วยการทำงานด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราต้องการทั้ง3สิ่งนี้ไม่ใช่แค่อันใดอันหนึ่งโอเคพี่น้องที่รักครับ ให้เรามาดูกันในกิจการบทที่11ข้อ21พระคัมภีร์บอกว่าและพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอยู่กับพวกเขาคนจำนวนมากก็เชื่อและกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องเห็นยังพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าในที่นี้คือพระเยซูคริสต์พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ด้วยสิ่งนี้ตรงกับพระมหาสัญญาที่บอกว่าจะนะเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายสิ่งนี้ตรงกับสิ่งที่พระองค์บอกแล้วว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดมอบให้กับพระองค์ซึ่งมาระโกบทที่16ท้ายๆบอกว่าพระเจ้าองค์พระเจ้าหมายถึงพระเยซูคริสต์ทำงานร่วมกันกับพวกสาวก โอเคโดยการที่ ร่วมงานกับเขาโดยการให้เขาทำหมายสำคัญได้ฉะนั้นพี่น้องเห็นอย่างการที่เราจะสามารถครอบครองด้วยการทำงานด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์การที่เราจะสามารถ เชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าในการสร้างสาวกการเชื่อฟังพระมหาบัญชาดีแต่ยังไม่พอการเข้าใจ น้ำพระทัยของพระบิดาว่าพระองค์รักอวยพรแล้วช่วยเราให้รอดเพื่อจะใช้เราช่วยคนอื่นให้รอดดีแต่ยังไม่พอจะต้องมีประเด็นของการใช้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขนาดพระเยซูคริสต์เจ้าเองขนาดที่ทรงสั่งพระมหาบัญชาแล้วก็ยังบอกว่าพวกเขาต้องรอจนกว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นคือการที่พวกสาวกจะเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจพี่น้องที่รักครับพระมหาสัญญาที่ว่าเนี่ยก็คือการที่พระเยซูสถิตอยู่ด้วยกับเรานั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นครับโอเคเป็นเรื่องจำเป็นเราไม่สามารถพึ่งพาพึ่งพิงฤทธิ์อำนาจความสามารถของตัวเราเองอีกข้อหนึ่งครับในกิจการบทที่14ข้อ1บอกว่าที่เมืองอีโคเนยูมเปาโลกับบารนาบัสเข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิวเช่นเคยและพูดจนพวกยิวและพวกกรีกจำนวนมากเชื่อพี่น้องรักคำว่าเช่นเคยนั้นบ่งบอกว่าเปาโลกับบารนาบัสใช้วิธีนี้โอเคที่ธรรมศาลาเนี่ยก็จะมีคนจำนวนมากแหละนะครับที่ เชื่อพระเจ้าโดยเฉพาะพวกยิวแล้วก็ โอเคอาจจะมี พวกต่างชาติพวกกรีกใช่ครับก็คือเป็นที่ที่จริงๆที่ไหนที่มีธรรมศาลาโอเคที่นั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่ามีคนยิวเยอะ พี่น้องเห็นไหมเขาไปแล้วก็พูดจนคำว่าพูดเนี่ยก็คือการเป่าประกาศข่าวประเสริฐครับการเป่าประกาศแผ่นดินของพระเจ้าโอเคพวกเขาพูดจนลิ้นหลับไม่ใช่พวกเขาพูดจนพวกยิวและพวกกรีกพระคัมภีร์บอกว่าจำนวนมากเชื่อพี่น้องเห็นยังทั้งพระคัมภีร์ข้อนี้รวมทั้งบทที่11ข้อ21เนี่ยพูดว่าคนจำนวนมากก็เชื่อ โอเคแล้วพวกเราคงไม่มีใครเถียงได้ว่าทั้งเปาโลและบานาบัสคนเหล่านี้พึ่งพิงฤทธิ์อำนาจใช้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณ พี่น้องที่รักครับฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะ โอเค เห็นพระมหาบัญชาสำเร็จเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราถ้าเราต้องการทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเรานี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพึ่งพิงฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเคแล้วในพันธสัญญาใหม่ การที่เราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั้นไม่ใช่มาจากพระเจ้าแต่มาจากเราหลังจากที่พระองค์ได้ส่งพระวิญญาณมาหน้าที่ของการทำให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเป็นหน้าที่ของเราเอเฟซัสบทที่5ข้อ18ยืนยันความจริงนี้และโอเคอย่าเมาเหล้าซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณเห็นนะคำว่าประกอบด้วยพระวิญญาณก็คือเราเป็นคนทำและทำอะไรก็ได้เพราะว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าวิธีง่ายสุดคือพูดภาษาแปลกเมื่อเราพูดภาษาแปลกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจากข้างในพระวิญญาณมาเหนือเราและเราทั้งหลายจะมีฤทธิ์อำนาจที่เป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณนั่นแหละคือพระมหาสัญญาคือการที่พระเยซูคริสต์เจ้าสถิตอยู่ด้วยไหนๆก็ไหนๆละให้เรามาทบทวนถามว่าพระมหาบัญชาคืออะไรบ้างหนึ่งออกไปไม่ใช่เข้ามาทำท่าตามอันที่สองทุกคนโอเคไม่ใช่บางคนอันที่สามสร้างสาวกโอเคสร้างสาวกไม่ใช่สมาชิกคริสตจักรอันที่สี่ฝึกฝนผู้เชื่อให้เล่าคำพยานอันที่ห้าสร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกหรือสร้างฝึกที่สร้างฝึกที่สร้างฝึกหรือสร้างที่สร้างฝึกหรือตั้งที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรอันที่หกเชื่อฟังพระมหาบัญชาอันที่เจ็ดโอเคอันที่เจ็ดเนี่ยก็คือ โอเคพระมหาสัญญาก็คือการสถิตอยู่ด้วย โอเคผ่านทางพระวิญญาณพี่น้องที่รักครับเราต้องการสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกไปทำตามพระมหาบัญชาเชื่อฟังและเห็นประเทศไทยนี้กลับใจเชื่อผมให้เราดูมุมซ้ายด้วยกันโอเคแล้วไทยแลนด์111เนี่ยมุมซ้ายกล่องมุมซ้ายนะกล่องตรงนี้ครับโอเคขอโทษด้วยมันเลื่อน ก็คือโอเคแล้วไทยแลนด์111ก็คือจริงๆก็คือภายใน3ปีถึงปี2028 2028สำคัญไงครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเป้าหมายที่เราอยากจะรักประเทศไทย3ข้อคืออันแรกมีผู้เชื่อ1ล้านคน เราเป็นคริสเตียน 5-6 แสนให้เราทวีคูณเชื่อฟังพระมหาบัญชาพึ่งพิงพระวิญญาณโอเคเชื่อในพระสัญญาเชื่อในการเชื่อพระทัยของพระบิดาแล้วออกไปทำสองมีศิษยาภิบาล 10,000 คนศิษยาภิบาลเหล่านี้จะต้องไม่ใช่คนทำแทนโอเคเราไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือฝึกฝนผู้เชื่อให้สร้างผู้ฝึกให้สร้างผู้ฝึกที่สร้างผู้ฝึกฝึกฝนเขาให้เป็นสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกแล้วก็มีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแลคริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100คนเราจะมีคริสเตียน1 ล้านคนในปี 2028 โอเคขอเพียงแต่เรากลับใจใหม่ตัดสินใจเชื่อฟังเข้าใจพระทัยพระบิดาไม่ย่อท้อพึ่งพิงพระวิญญาณเราก็จะเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในเรื่องของเราพี่น้องที่รักครับจงมีชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทนะครับพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีพี่น้องที่รักพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีรับ ในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศถึงการหายดีและการเป็นปกติผมป่าวประกาศคำอธิษฐานความเชื่อให้ทุกคนที่ได้ฟังอาการผิดปกติทั้งหมดออกไป หายและเป็นปกติพระเลพูดถึงสิ่งที่ดีเพื่อเรา พระเลพูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปการที่เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตชัยชนะในทุกแง่มุมผมป่าวประกาศสิ่งนี้โอเคพี่น้องที่รักเต็มไปด้วยชัยชนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน มาแล้วก็แบ่งปันเอาคลิปไปเปิดดูกับครอบครัวกับลูกเปิดในกลุ่มเซลล์ที่สำคัญคืออย่าเรียนว่าเพียงแค่เป็นความรู้ตัดสินใจว่าจะเชื่อฟังยังไงหนุนจิตชูใจการให้เชื่อฟังแล้วแบ่งปันแล้วเล่าต่อไปเอาละโอเควันนี้พอแค่นี้รู้สึก ระบบเสียงอาจจะมีปัญหาอาจจะต้องเปลี่ยนละพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเอาละให้พูดพร้อมกันว่าช่วงนั้นเป็นชาโลมพระเจ้าครับ ไม่ใช่เข้ามา มันไม่มีพอ ระบบที่ <laughs> สมบูรณ์ 100% คงไม่ว่า มันก็จะมีบางอย่างที่ผิดพลาดถูกไหมครับ